คักแท้
แหน่
พี่น้อง เหลือกับกิน หลายอีกพี่ โอ้ที่พอเปียเลยพี่น้อง สิได้เหมารถกลับบ้านกับมันนี่แหละเด้อ พี่น้อง หลายคักหลายเนี่ย พูดทางในพี่น้องผมเห็นบ่ เห็นบ่ครับ ทางในแล้วก็นี่ ข้างนอกนี่อีก ปลาปลาลูกกอกแล้วพี่ แต่ เกิดมากครับ นี่รอบนี้แหละ ข้างนอก
กำลังบานแห้งหลาย
ตาแล้วเพิ่งอิ่มเลยไหม มามาเนี่ยมาใส่กับปลาแต่เห็ด สวัสดีพี่น้องครับผมเจอกันคลิปต่อไปด้วยครับ สาวจิมเก็บใส่ห่อเสือด้วยครับทีนี้ จะเป็นด้วยพี่น้อง เราเสียวตะกามาซ้อนไป
คิดว่ามื้อนี้เฮ็ดสิไหว้แล้วมันบ่ได้ไหว้พี่น้อง
มันสีไหวกันเลยบ่แมนแห้งแต่หลายกว่านักหนาเอาใส่เสือได้ครับทีนี้ พี่น้อง เป็นแผ่นเป็นแผ่น สวรรค์ อย่าเห็ดปลาคือจะคือจิกจกอะไรครับวะ <laughs> มีคนหนึ่งคอมเมนต์มา
อย่าจุปากคือจิงจก
จะจูบปลาคือจิกจกเลยบางการมันก็ลงเลยพี่น้อง
สะอ่อน
มันสะออนนะ
สะอ่อนก็จุปากเลยพี่น้อง
คำว่า เห็ดงามๆเลยครับนี่
ผู้ใดสิบ่จุเนาะ
เห็ดงามเบิ่งไม่ทับเอ้ยเนี่ย งามเห็นพี่น้อง ปีนี้นี่ คักอีหลีพี่น้องเก็บเห็ดปวกทุก ที่ปีก่อนพูนว่าเก็บคักปีนี้แห้งคัก
นี่คักแห้ง
อืมปีนี้คักแห้งอีหลีครับ
นี่แหละเขาว่าหาบเห็ดพี่น้อง
อืม
กันเอากระตามานี่
โอ้ย
สามกระตาผลว่านี่
สามตาอีหลี
เนาะ สามตาอีหลี
นี่ก็คือมาหาบเห็ด นี่พี่น้อง
ดอกกำลังงาม เมื่อวานสติมกันยางมากคือกันแต่บ่เห็น
กำลังบาน มันบ่เห็นดอกถ้าเห็ดบ่บานเนี่ยบ่เห็นดอกอยู่ใน
บ่ทันเขาบ่ทันดันนะ
อืม ขายาวเนาะ เก็บปีนากันพี่น้องเสียวตะกามาสองอัน แต่เห็ดปวกแถวบ้านบ่ทันออกเด้อครับ
จิบแอวแล้วพี่น้องกลุ่ม
อันนี้ผมมาเก็บอยู่เขตสุรินทร์เด้อพี่น้อง
พี่น้องก็ถาม
พี่น้องก็ถามว่าเก็บอยู่ไสอยู่ไส
ปลาใด ปลาใด ก็สิบอกบาง คนในพื้นที่เขาก็ว่าเนาะ
อืมเขาว่าแม่นอยู่
พี่น้องถาม ว่าบอก
เพราะว่าเราก็เป็นคนต่างถิ่นมาเก็บเนาะพี่น้อง แต่คนในถิ่นก็บ่ฮู้ซ้ำว่าเห็ดออก มีแต่หมู่ผมฮู้ ว่าสิบ่ได้ใส่ห่อเสื้อก็ได้ใส่คือเก่าเด้อพี่น้อง
พูด
พูดพี่น้องเก็บรูปหมู่นี้มาที่นี่ไป
หมู่หนึ่ง
ไปเข้าไปเลย ทางในพี่น้อง
กำลังบานเลย
นี่ครับพี่น้องก็ว่าโพดโพบักบัวบักแตง เริ่มจากมารอเห็ดตับเต่าเด้อพี่น้องแรกๆเลย ไม่เห็นเห็ดปวกออกน้อยๆครับ
มันได้ยาวเลยพี่น้อง
วันนี้ย่างไปย่างมาเห็นบักหลาย
คักบ่บาน หลาย เก็บมาสามหมื่นสี่หมื่นพี่น้องมัน
สี่มือแล้ว
เฮ็ดเขายับไปเรื่อยๆเนาะออกเรื่อยๆเขาบ่ได้ออกพร้อมกันเนาะ
มือที่สี่บนนี้เขาเก็บนี่ เมียน
แต่ละหม้อง
เห็ดกำลังบานกำลังงามเลยพี่น้อง แกะปลาแล้วว่าสิบ่แกะก็แกะอีกแล้วจุจุจุอีกแล้ว
นี่ สะอ่อนพี่น้อง งามโพด
งามเลย ข้างใน
เดี๋ยวหาลายหาลายก่อนพี่น้อง
หาลายก่อนเนาะ เห็ดช่วงนี้กำลังงามเลยกำลังกำลังบานเห็ดกำลังเป็น กำลังเริ่มสิบานนะ ถ้าพอดมือนี่เป็นแนวใหม่เลยครับ เห็ดปัวเขาเน่าไว้เลยครับ
เอาไว้ใหญ่ไว้พี่น้อง
ใหญ่ไว้
บ่มาเห็นมื้อนี้มื้ออื่นเอาบ่ได้ดอก
เปื่อยยิ่งถ้าฝนตกถ้าฝนบ่ตกบ่เป็นหยังครับก็สิอยู่ได้อยู่
เปื่อย อืม
ว่านว่าหลายมื้อนี้หลายกว่าแม่นบ่
อ๋อ
มื้อนี้หลายกว่าอีก
ว่ามื้อนี้เองเฮ็ดสิเบิด
ยังแตหลายกว่าเก่า พี่พี่น้องข้างในพี่ จะแล้วพี่
เข้าไปบ่ได้เด้ออ่ะมาเชิญหยิบ
เฮ้ย พี่น้อง พี่น้อง หมดกระไล่หลายหมดอัน
เข้าไปบ่ได้
บ่หมดตัวนี้บ่กัดคนดอก
อ่ะเชิดเข้าไป ยืนเข้าไปได้แต่มือเด้อพี่น้อง
เห็ดดอกงามโพดบ่เอาจะได้เนาะ
นี่แหละเห็นเห็ดปวกน้ำปุ่มเป็นจังซี่แหละพี่น้อง หกบ่ได้ก็สู้
เก็บก่อนพี่น้อง ใครอยู่บ่มันหมดคัน เป็นหมดแนวนี้ แต่หมดคันกับบ่สู้กันแล้วครับ เอ้ยพี่น้องเอ้ยพี่ พี่น้องพี่เห็ดปวกครับ เจอแล้วเด้อพี่ พี่น้อง อื้อหลายแฮงอหย่าง เสากินเบื่อแล้วพี่น้องถ้าพูดหนักจะหลายครับ พี่พี่เดี๋ยวเบิ่งนี่ก่อนพี่พี่น้อง อื้อเห็ดปวก นี่แต่เห็ดปวกได้เป็นสายเลยครับพี่ เบิ่งพี่น้องพี่พี่พี่เดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งก่อน เดี๋ยวเบิ่งนี่ก่อน ให้พี่น้องเบิ่งก่อนจะข้าวเดี๋ยว พี่พี่น้อง อื้อทางในผุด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  ไปอีจะงามคักแท้
งามแฮงแหน่กันขึ้น
อ้าพี่น้อง
เห็นบ่พี่น้อง
เหี่ยกันขึ้น อย่างไหนอีก
อุ่น อุ่มหนึ่ง
พี่ป้า อ้อมทีบอ้อมเตียนเลยพี่น้อง สิได้เมารถกลับบ้านกับมันนี่แหละเด้อพี่น้อง พี่พี่น้อง หลายคักหลายเนี่ย พูดทางในพี่น้องเห็นบ่ เห็นบ่ครับพูด ทางในพูดแล้วก็นี่ ทางนอกนี่อีก โอ้ย ไปเก็บพี่น้องมาที่นี่ลงมือครับนี่สิเลี้ยวง่ายบ่ หลายแห้งตรงนี้ มาส่องสาบลาปัดปลาลูกคอกแล้วบัดนี้ มื้อนี้ครับออกจากบ้านหกโมงเลยครับ ปกติมากอะตีสี่ ทางในพี่น้อง เอาตัวนี้ก่อน คัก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 ดีพี่น้อง
จะอ่อนบ่พี่น้อง
ตั้งแต่ เกิดมาครับ นี่รอบนี้แหละพี่น้องเก็บเห็ด ลายแห้ง
ว่าไหม <laughs> เว้าบ่ออกเบิดคำสิเว้า
จักสิว่าว่าจังใดเบิดคำสิเว้าแหละ พี่น้องก็ให้ภาพบรรยายเอาเด้อครับผม
เบิดคำสิเว้าพี่น้อง
เว้าก็สิมีแต่คำเก่าๆนั่นแหละเนาะ เว้าดูหลายพี่น้องว่าสิรำคาญ <laughs> จังเว้าดูดีจ้ะ ใครตัวบ่เต้นใส่พี่น้อง บ่ล่ำใส่บ่กล้าล่ำดอกเด้อพี่น้อง
ฟ้อนใส่บ่
ฟ้อนใส่ สาวกิมฟ้อนบ่เป็นเด้อครับ ถ้า
<laughs>
ถ้าบ่ได้เป็ก ก็แม่นว่าคนมักเป็กดอกพี่น้องบางครั้งมีการมีงานมีโอกาสก็ ซิมๆเบิ่งแหน่ครับ
ปีกหยังปีกนี่คือ
บ่นว่าเออ
เหล้าขาวได้บ่แม่นหยังได้พี่น้อง
คือ <laughs>
บ่แม่นเหล้าขาวเด้อค่ะ <laughs>
บ่แม่นคอสุราเด้อครับก็กิน บางครั้งบางครานะ ยามสังสรรค์ครับผม
กินเบียร์
กินเบียร์แต่อันผมนี่ แทบซุมื้อ <laughs> มื้อละน้อยครับ
พอกินข้าวแซ่บบ่
พอกินข้าวแซ่บกินเบียร์มื้อละป๋อง มื้อใดเมียใจดีก็ให้ขวดหนึ่ง หมดกับพอหมดเนาะหมดคัน
จำหนึ่งเก็บง่าย ดึงง่ายคัน เห็นแต่หัวพอล่อขึ้นมาจากที่ดินนี่โอ้
ขนาดว่าเขาเก็บไปแล้วก็ยังขึ้นมาอีกเนาะตรงนี้เนาะบ่ทันสุดเนาะ
บ่ทันสุด
หลายน้ำหนาหลายหมูน้ำพี่น้องอยู่นี่ อ้อมคางอ้อมเอวอยู่ เบิดแล้วมองนึง ไปพี่น้องไปมองไม่อีก
เบิ่งบ่ไหม
พี่
ที่เขาว่าหาบเห็ดกับแบบนี้แหละพี่น้อง
ภาษาเนี้ย จักเถื่อ ภาษาแต่คนอื่นเลยไหม เอาไปมาเนี่ยมาใส่กับพอตะเฮ็ดเด้อพี่น้อง หุ่นข้างใน จุ่มละหาละสิบจุ่มละยี่
คันบ่เก็บวางเมื่อวานนะหลายแห่งเลย้
อื อ
วันนี้
ข้าวหลากเลยแต่เที่ยวนี้ว่ามื้อนี้เขามาเก็บสามมื้อแล้วเด้
เมื่อวานก็เก็บ มันได้เขาบ่ทันได้ออก เขาก็ออกน้ำกลนเรื่อยๆ
มื้ออื่นก็สิมีพอเลี่ยมๆอยู่เนาะ
จุ่ม
นี่
เฮ้ยงามจริง
จุ่ม นี่ อ้ามนี่
วันนี้งามอีหลี
พี่เอาพี่กันมา
หมดขั้นกันเลย
หมดคันทั้งหลายหลาย สาวนิดกับบาวโรดเขาเก็บเห็ดแดงไงเขาบ่สนใจดอกเห็ดปวก เขาไปกินเห็ดแดงไงอยู่เทิงภูเขาสูง
อืม
เบิ่งพี่น้อง ใส่ตะกร้าน้ำใส่ห่อผ้าน้ำ
หากใหม่
ดอกหนึ่งแตกไปแล้ว รถกับสาวนี่ครับกินตะของสูง พี่น้อง เดี๋ยวจู ใส่ตะกร้าก็ได้ใส่ถุงก็ใส่
คักแฮง
ครับคากอีหลี
น้อง สุดยอดเลยค่ะ
สุดยอดเลยบ่
ยอดเลย ม่วนบ่พี่น้อง
วัน คนทางเบิ่งกัดแก้วกวดๆแล้ว
อยากเอื้อมมือมาจับมันเลย
เอื้อมมือมาเก็บน้ำเลยพี่ ทั้งพี่ พี่ก็มี ยังกวดกวดกวดอยู่พี่น้อง พี่ทั้งพี่เอ้าไปพุ่น
น้องเปื้อออกแล้วเนาะ
อืม
อ้อมน้องนะแม่วันนั้นนะแม่
แม่นจะไปเบิ่งกลับไปดีแล้ว ขาเห็ดเด้อเสียบเนาะขาเห็ดปวก เหนียวดี ฉันบ่เก็บไปหม้องนี้ก็สิคักเนาะ
เลย
เต็มเลยเลยนี่ถ้าบ่เก็บไปก่อน บ่เก็บไปสองรอบแล้วครับอยู่นี่
ว่านจูบหน่อยดิ
เมื่อวานจูงหน่อย
แม่บ่เห็น
งับเอาจนว่า ยังขนาดมีหลงเหลือคือเก่าหลายคือเก่าเอง อืม เอาดอก ข้าวกิลีเห็ดพี่ พี่ อันนี้อันนี้ก็ได้ พี่น้องเลย พี่น้องสอนมาเนาะพี่น้องเลย
งาม ออกเป็นสายเป็นสายเลย
พุทธาเลย ขอบคุณหลายๆเด้อปวกเด้อ
พี่น้อง
ที่เจ้าซื้อยาฆ่าปวกกัน ที่ต้นปวก
อืม
งามแฮงงามแฮง
ขูดเลยเนาะหลายขูด อืม
สุดท้ายแล้วพี่น้องเดี๋ยวยางหาบอนไม้ได้ครับทีนี้
อุ้มหนึ่งเลยนี่
งามๆเลยอ่ะ
นี่เด้นี่
ใส่
เนี่ย
อี
จุ่ม
หน่อย
อืม
ๆมานแห้งพี่น้องมื้อนี้ หาต่ออีกหน่อยก็สิกลับบ้านเด้อพี่น้อง เบิ่งพี่น้อง ทั้งเสือ ทั้งเสือทั้งตะกาทั้งถุงทั้งถุงนี่ก็ว่ามันน้อยๆเด้อครับถุงใหญ่เด้อครับ
นี่กับตาพวง
ในถุงนี่ลายแห้ง
กำลังงามของ
กำลังงามเลยครับโอ้ยมันนี่มานแห้งพี่น้องเบิ่ง ไปพี่น้องรุ่นกันต่อเพราะว่าสิยางออกไปรุ่นเรื่อยๆเลยครับ
เมื่อยแล้วพี่น้อง
เออ เมื่อยแล้วแต่ว่าถ้าเห็นก็เก็บเอาคือเก่าหั่นแหละ ไปพี่น้องรุ่นน้ำกันเรื่อยๆครับผมพี่น้อง
ยางกลับยางมาโผล่อีกพี่น้อง
กลับกลับมาเจอเห็ดอีก
เอ้ย
พยายามพยายามหาหน้านี้แล้วนะ
เก็บแบบรัวๆเลยค่ะ
งามนี่เก็บเอาก่อนละพี่น้อง ล้วนก็ล้างล้วนๆใส่ช่องฟีดไว้ครับ
โอ้ เมื่อยไปได้ก็สู้
โอ้ยสูแล้วเนาะ
หิวข้าววันใดก็
แต่ละมือยางจะว่าได้เฮ็ดสิบดอกก็ยัง อันนี้เพราะว่าหลายพันดอกอยู่ดอกพี่น้อง หลักพันดอกแล้วครับ
งาม
งามงาม
เก็บง่ายพี่น้องจำ
ป้านั่นเขาบอกว่าบ่อยคนเขารถคือจอดหน้าป่าหลายเด้
รูดบ้านเขา
ฮะ รถบัสเขาก็สิหลายปานนั้นบ่บ้านน้อยๆนึง
มา เฮ็ดออกมาเบิดบ้าน เขาก็ให้จอดอยู่ปากทางเขาบ่ให้ขี่เข้าป่า
เก็บแต่บันตะของ
มีจุ่มเลย
จูบไงครับ นี่พี่น้องนี่ก็มี
เหยียบบ่
เหยียบ เห็ดไม้หักเลย
เห็ดปวกแถวๆนี้ก็มีแล้วเนาะ
อืม กำลังจุ๊บจูมือกับสิบานพอดีเลย
อืม
ข้างใน อู้ทางใน โอ้แหลมปุดอยู่ทางใน
เล็มๆดำๆ
พี่น้อง
โอ้ยงูแล้วค่ะอยู่ไกลๆกันนี่แหละ นี่ คักแห้งอยู่นี่
เศร้ามากๆแล้ว
นี่ว่าแต่สิบ่ได้หลาย คือถุงมือพี่น้องคักกว่าเก่าอีก
เศร้าคือหมาเลียนพาแดดแล้วพี่น้องเอ้ย
อืม
ดับมือกันนี่นะ
กำลังพอดีเลยสั่ง กำลังเก็บมวนๆ
ใกล้ๆ
จุ่มมันดำเป็น งามคักพี่น้อง
กำลังหน่อยๆ
คักคักพี่น้อง
ถู
เขาไปบ่ได้
เปลี่ยนมุม พี่น้องกำลัง หัวเหลี่ยมเลยครับ ออกไปหารถก็เจอเรื่อยเลยครับ เห็ดนี่คือสิขายาว พี่น้องนะ
งามแห้งเถอะ
งามงาม นี่เห็ดนี่ โอ้ยวันมาตอบคนเนาแล้วบัดนี้
สีกับใบทอง
ดึงเอาเลยพี่น้อง ครับ ทั้งหาบทั้งค้อนมาเลยครับนี่ทั้งถือมาพร้อม
หาเพชรหาเพชรพี่น้อง
แต่เห็ดปวกล้วนๆได้ครับมื้อนี้
เคยได้ยินแต่เขาว่าหาเพชร
<laughs> นี่แหละพี่น้องหาบเห็ดผมเคยได้ยินแตะเขาว่า กำลังเจอกับตัวตะของครับผม
โอ้หนักเลยนี่
หนักแล้วหลายโลเลย ที่นี่ก็สิย่างออกแล้วเด้อพี่น้องมาที่นี่ สงสัยสกิปก็ว่าพ่อแล้วล่ะ ได้หาบได้ค้อนแล้ว
รถเฮาอยู่ฟังจัง
รถอยู่ทางพี่มาพาพี่ไป
นี่
หลงรถแล้วพอทีนี้รถอยู่ไส
นี่ฉันก็นี่
ไปไป พาพี่น้อง เขาบาทได้ครับบัดทีนี้
หมอออกหลอกว่า
สามารถจะจับปลาขอนตำรวจ <laughs> เมื่อเช้าห้องเก็บแถวนี้ตัวนี่
นี่แหละ
เมื่อเช้าเก็บแถวนี้พี่น้องหลายๆนี่
ผมกระตุ้น
ฝนกระลิ้นมีอีกแล้วครับเนี่ยฝนลิ้นเห็ดปวก นี่ดิฝนนี่ได้ออกดีนี่ฝนแดงๆตัวนั้น
เนี่ยมันเขาเก็บ
เออ
เขาจะเก็บแล้ว
นี่แล้วเมื่อเช้าห้องเก็บอยู่นี่เอง ผลงานมื้อนี้พี่น้อง เมื่อวานว่าหลายมื้อนี้หลายกว่าครับเพราะมื้อนี้มีแต่เห็ดปวกล้วนๆเด้อพี่น้อง เบิ่ง
หลายคักพี่น้อง
เก็บจนเบิดพลังงานเลยพี่น้องมื้อนี้
ตาเลยค่ะ
สุดๆเลยครับ
นี่แล้วก็ตา
มื้อนี้หมานสุดๆเลยพี่น้อง
ถุงบางไงเลยได้ค่ะนี่พี่น้องมึง
ในถุงนี่ก็บ่มันบ่น้อยๆครับในถุงนี่หลายแฮง มีแต่เห็ดปวกสุดยอดเลยครับผมคิดว่าสิประมาณจักโลนี่
หลายโล
ห้าหกเจ็ดโลได้เด้อครับเห็ดปวกตัวนี้ คิดแบบคร่าวๆเด้อครับคร่าวๆฝนก็
จุ่มหลายนัก ฝนลิ้นค่ะพี่น้อง
ลิ้นพี่น้องนี่ฝนลงเม็ดไปแล้ว ก็ถึงเวลาเข้าบ้านเนาะช่วงนี้ก็ประมาณสี่โมงกว่าเด้อพี่น้อง
จ้ะ
เวลาเก่าปกติ
มื้อนี้มีแต่เห็ดปวกล้วนๆ
มื้อนี้เห็ดปวกล้วนๆปวกล้วนๆได้อพี่น้อง ก็ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมด้วยครับขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ให้ขอบคุณทุกกำลังใจด้วยครับผม ขอบคุณทุกการติดตาม
ดีสุดยอดเลยค่ะมื้อนี้
ขอบคุณพี่น้อง กลับไปนี่ก็ต้องไปล้างเห็ดเราข้างเห็ดก็บ่แล้วง่ายเด้อครับ
บนหัวคำ
บ่ถึงฮอดคำหมดแล้วพี่น้องเลย พาพี่น้องเข้าบ้านเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ เยี่ยมเยี่ยมเลยพี่น้อง
นี่ครับ ปลาเลอะปลาเต๋อเลยมื้อนี้พี่น้องเอ้ย